สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT 9 นาฬิกา กับดิฉันพัชชา ภัทรเดชาธรรมค่ะ คณะกรรมการอำนวยการแก้ไขปัญหาค่ารักษาพยาบาลราคาแพงของโรงพยาบาลเอกชน แก้ปัญหาให้ประชาชนผู้ใช้บริการ โดยกำหนดให้โรงพยาบาลจำหน่ายยาไม่เกินราคาที่ติดมาจากทางโรงงาน พร้อมทั้งจัดทำเว็บไซต์ให้ข้อมูลค่ารักษาประกอบกับการตัดสินใจของประชาชนค่ะ นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีโรงพยาบาลเอกชน คิดค่าบริการแพงว่า ที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการแก้ไขปัญหาค่ารักษาพยาบาลราคาแพงของโรงพยาบาลเอกชน มีมติกำหนดค่ายา ให้จำหน่ายได้ไม่เกินราคาที่ติดมาจากโรงงานหรือผู้จำหน่ายในราคาเดียวกันทั่วประเทศ พร้อมทั้งเพิ่มทางเลือกให้ประชาชน หากเห็นว่ายาในโรงพยาบาลมีราคาสูง สามารถนำใบสั่งยาไปซื้อที่ร้านขายยาได้ โดยกระทรวงสาธารณสุขจะร่วมกับสภาเภสัชกรรม ดูแลมาตรฐานร้านขายยาทั่วประเทศ ซึ่งทางกระทรวงจะส่งเรื่องให้คณะกรรมการว่าด้วยสินค้าและบริการกระทรวงพาณิชย์ เพื่อออกประกาศใช้โดยเร็ว ส่วนระบบการตรวจสอบอัตราค่ารักษาพยาบาลและการให้ข้อมูลประชาชนนั้น ที่ประชุมให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ จัดทำเว็บไซต์รวบรวมอัตราค่ารักษาพยาบาลในโรคที่ต้องมีการนัดผ่าตัดล่วงหน้าจำนวน 77 รายการ ที่ได้จากโรงพยาบาลเอกชนทุกแห่ง เช่น การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า การผ่าตัดตาต้อกระจก เพื่อให้ประชาชนตรวจสอบราคาก่อนไปรับบริการ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จในอีก 1 เดือน และจะแจ้งให้ทางโรงพยาบาลเอกชน ติดป้ายให้ประชาชนสอบถามราคาค่ารักษาพยาบาล ค่ายา พร้อมทั้งเปิดสายด่วนรับแจ้งปัญหาทางหมายเลข 02-193-7999 สายด่วน 1330 ตลอด 24 ชั่วโมง และสายด่วนคุ้มครองผู้บริโภค 1166 ในเวลาราชการค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย จะยังคงทำให้มีฝนตกในระยะนี้ค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง มีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลง สำหรับในช่วงวันที่ 11-15 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ การคมนาคมในกรุงบัวโนสไอเรส เมืองหลวงของอาร์เจนตินา มีปัญหาหนักค่ะ เมื่อพนักงานระบบขนส่งมวลชนทุกระบบนัดหยุดงานกดดันรัฐบาล การหยุดงานของพนักงานขนส่งมวลชนทุกระบบในกรุงบัวโนสไอเรส เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาก้าวสู่วันพุธตามเวลาท้องถิ่น และจะดำเนินไปเป็นเวลา 24 ชั่วโมง เพื่อกดดันให้รัฐบาลอาร์เจนตินาตอบรับข้อเรียกร้องของสหภาพแรงงานในการขึ้นค่าแรงให้อีก30%โดยการหยุดงานประท้วงสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ต้องพึ่งพารถโดยสารสาธารณะ ซึ่งไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ ส่วนผู้ที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวก็ไม่สามารถสัญจรได้สะดวก เนื่องจากผู้ประท้วงได้ปิดกั้นถนนเอาไว้ ด้านรัฐบาลเวเนซุเอลามองการประท้วงที่เกิดขึ้นว่าเป็นเรื่องการเมือง และชี้ว่ามีพรรคฝ่ายค้านอยู่เบื้องหลังค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวต้นชั่วโมง NBT ได้ใหม่ในเวลา 10 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด